สวัสดีค่ะ มาต่อ EP 2 นะคะ ข้าวแดงเมืองไทยแล้วก็ข้าวแดงของญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ข้าวแดงเมืองไทยนะคะ เป็นข้าวกล้องนะคะ หรือข้าวซ้อมมือนะคะ แต่ว่าข้าวแดงของญี่ปุ่นไม่ใช่ข้าวซ้อมมือ แต่เป็นข้าวเหนียวแล้วเอามาย้อมด้วยถั่วแดง เวลานึ่งออกมาไม่ได้เป็นสีแดง แต่เป็นสีชมพูนิดๆค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะ คนญี่ปุ่นนะคะ มีประเพณีทานข้าวแดงนะคะ หรือว่าเซคิฮังอ่ะ รับประทานกันในโอกาสเพื่อฉลองในโอกาสเป็นมงคลนะคะ เช่นวันเกิดวันแต่งงานนะคะ แต่ว่าคนโบราณของญี่ปุ่นเนาะ เชื่อว่าสีแดงช่วยขับไล่ความชั่วร้ายออกไปนะคะ คนญี่ปุ่นทำเซคิฮังอ่ะ ทั่วประเทศญี่ปุ่นวิธีทำจึงแตกต่างออกไปนะคะ แถวเหนือแถวกลางอ่ะ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ทำแตกต่างกันนะคะ ส่วนนะคะของแม่นกนะ ที่ทานเซคิฮังในวันนี้นะคะ เพราะว่าลูกสาวของแม่นกค่ะมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกค่ะ ก็เลยฉลองให้ลูกสาวนะคะ ก็คือเซคิฮังเนี่ยจะเอาข้าวเหนียวอ่ะ เอาข้าวเหนียวแล้วก็เอามา ย้อมสีด้วยถั่วแดงใช่ไหมคะ ถั่วแดงเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้มนานมาก แล้วแม่นกก็ทำงานด้วย ทำงานแล้วก็ไม่มีเวลา แม่นกก็เลยออกมาซื้อแบบสำเร็จเลยนี่ไง เห็นแล้วค่ะเนี่ย แบบเนี้ย มันเหมาะสำหรับแม่นกเลย สำหรับแม่บ้านที่ทำงานนอกบ้านด้วยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ ประมาณ40บาทเองอะ อย่างเขามีแบบมีให้ครบเลยนะ ส่วนผสมแล้วก็ถั่วแดงอยู่ในนั้นเลย ก็แค่เราไปเอาผสมใส่ข้าวแล้วก็ใส่ปกติอะจะนึ่งเอา แต่ว่าแม่นกจะใช้วิธี หุงด้วยหม้อหุงข้าว เอาวิธีนี้แม่นกก็ใช้หลายครั้งแล้วนะ แล้วก็มาทำกันเลยค่ะ ก็ ส่วนผสมนะ ทานสำหรับ 3-4 คนนะ ก็ข้าวเหนียว 1 ถ้วย ข้าวสวย 3 ถ้วยให้เป็น4ถ้วยนะคะ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างข้าวให้สะอาดเลย แล้วก็เอามาแช่ไว้ 30 นาที เพื่อให้ข้าวเหนียวนุ่ม อันนี้ ดีเลยนะคะ เนี่ยพอเราได้ 30 นาทีแล้วใช่ไหม เราก็จะมาเอา เนี่ยโอเซกิฮังโนโมโตะนะคะ ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของ ข้าวแดงนะคะ จะเทลงไปเนาะ เนี่ยส่วนทานประมาณ 3-4 ท่านนะคะ ทาน4ท่านเนี่ยเราก็ ส่วนผสมก็จะมีเหมือนที่แม่นกบอกนะ ก็คือ ข้าวสวย3ถ้วย ข้าวเหนียว1ถ้วยก็พอนะคะ อันนี้สูตรของแม่นกนะ ถ้าทำแม่นกก็ชอบทำวิธีนี้เพราะว่ามันง่ายดี เพราะว่าเราทำงานนอกบ้านด้วยอะ ทำงานนอกบ้านแล้วเราไม่มีเวลามาต้มถั่วแดงอะ ถ้าต้มถั่วแดงอะมันใช้เวลานานอะ เราไม่มีเวลานะคะ ก็ใช้แบบนี้เลยสำเร็จเลยเนาะ แล้วก็จะเอาไปหุงเลยนะคะ พอเราล้าง พยายามล้างข้าวให้สะอาดจนน้ำใสเลยนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ 30 นาที แล้วก็เทส่วนเครื่องปรุงทั้งหมดลงในข้าวแล้วเราก็จะหุงต่อนะคะ หุง แม่นกก็จะเอาใส่ เครื่องไม่ใช่เครื่อง เขาเรียก หม้อหุงข้าวอ่ะ หม้อหุงข้าวเลย รอ 50 นาทีเห็นไหมคะ เสร็จละ ออกมาสวยเลยนะคะ เห็นไหมมันจะไม่เป็นสีแดงนะคะ มันจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆนิดๆนะคะ แล้วก็คนคนคนข้าว นะจะออกมาแบบนี้ค่ะ สวยมาก มันจะเป็นสีชมพูเลื่อนๆนิดๆเนี่ยนะคะ ทำง่ายมากๆสำหรับแม่บ้าน ที่ทำงานนอกบ้านนะคะ ไม่ต้องมาต้มถั่วนาน แม่นกนะแม่นกก็จะทานในวันกีฬาสีด้วยนะ ไปดูเด็กๆวันกีฬาสีกันค่ะ แม่นกทานข้าวแดงในเนื่องโอกาสอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ แม่นกไปรับวัคซีน มาแม่นกก็ทานข้าวแดงนะ เพราะว่าสีแดงอ่ะมันจะช่วยขับไล่ความชั่วร้ายออกไปจากตัวเราด้วยนะมันจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะต้องการสินค้าจากญี่ปุ่น รับฟรีออเดอร์นะคะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชมจนจบค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ